สวัสดีครับวันนี้คลิปนี้มาเปิดที่วัดเขาพนมรังสีนะครับ หรือวัดเขาชี สวยงามอลังการงานสร้างธรรมชาติสวยงาม มาทำไมครับ วันนี้เราก็จะมาขุดหลุมเพื่อปลูกป่าเตรียมปลูกป่าวันพรุ่งนี้นะครับ ธรรมชาติสวยงามอยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เรียนเชิญมาเที่ยวนะครับ มาศึกษาธรรมะ มาชมธรรมชาตินะครับ อันนี้ถ่ายด้านหน้าก่อนจริงๆมีอะไรเยอะกว่านี้ครับ นะครับ โอเคครับ
คำว่าลึกเกินไปสำหรับการปลูกต้นไม้
ยิ่งลึกยิ่งดี ครับผมอยากลงเพจโรงเรียนครับครู
ใช่ไหมปลูกต้นไม้ยิ่งลึกยิ่งดี
หืม
อยากลงเพจโรงเรียน
อย่าเพิ่งพรุ่งนี้พี่ เอ้า ฝนตกลงมากลัวฝนตกว่ะ
ว้ายตีออกสื่อตอนเชนดนตรีออกสื่อนะครับเสียงนะโบ๊ะเลยครับ
เอาสิ
ครับ
เอาอะ
ตอนนี้ช่อง 11 ถ่ายทอดครับ
เห็นเริ่มน้อยผมเลยเป็นอะไรไปครับครู
ครับตอนนี้เรากำลังจิตอาสาขุดหลุมเตรียมปลูกต้นไม้ครับต้นมะค่า นะครับเนื่องใน วโรกาสในโอกาสที่เราอยากปลูกบ่าวครับปลูกคืนต้นไม้ให้กับแผ่นดินนะครับโดยหน่วยฝึกนักศึกษาวิทยาทหารศูนย์ฝึกนักศึกษาวิทยาทหาร โรงเรียนบ้านกลางวิทยาคมนะครับ พรุ่งนี้เราจะปลูกกันแต่วันนี้เรามาขุดหลุมรอไว้ก่อน
กูขุดแล้วอ่ะ
จิตอาสาจริงๆครับ
ยังทำพวกอีกเหรอ
ครับปลูกต้นมะค่านะครับ
ครูฝึกวะ
พี่
จอบหลุดแล้วจะร้องไม่ออก จอบหลุดจะร้องไม่ออก
ท่านไหนบอกว่าจะมีคนตามเรามาอีก
เขาคงหาทางมาอยู่หรอก
ครูหรอก
อย่าไปเชื่อคำคมเอ้ยอย่าไปเชื่อคำคน
อย่าไปเชื่อคำครูเอ้ย
เอ้ยใช่อย่าไปเชื่อคำครู เพราะครูนี่ชอบหลอกนักเรียนที่สุดเลยใช่ไหม
กระเสียมมัน
ตามจีช่วยคุณได้เหรอ
ตามที่พี่ทำไม่ได้ ตอบแชทผู้สาวยังไม่ได้เลย
ได้ ก็เร็วพออยู่
โทรแฟนมึงถามมีโทรให้มาช่วยขุดไหมอะไร
เออถ้าสัญญาณนี้นี่ผมโทรหาผู้สาวผมนี่คนละหลุมเลยเนี่ย
โอ้สาวมาช่วยขุดเนี่ยโอเคโอเค
ไม้โชว์มันแบบ
หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ
หลายใจ รับไม่ได้
เห็นไหม
หนุ่มหล่อ
รับไม่ได้
คนวางดอกไม้ก็คนวางต้นไม้ก็เก่งว่ะ
น่ากลัวจังวะแบบนี้น่าน้อยใจวะ
รับไม่ได้คนแบบเนี้ย
อุตส่าห์เป็นคนดีกับเขา
ครับวันนี้เชนจิตอาสานะครับเชนครับเหนื่อยไหมครับ
สบายมากครับ
สบายมากพี่พุกเหนื่อยไหมครับ ดู
สบายครับ
สบายครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อ
ตาก็ตอบสบายทุกอย่าง
พี่อูครับ
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามครับพี่อูถอดเสื้อแล้วนะครับ ถอดหมดแล้วพี่อู <laughs> ไม่ต้องถาม
สบายไม่สบายก็เสื้อก็จะนอกกายแล้วล่ะ
ครับ ปลูกไว้รอคนขุดไว้รอคนปลูกพรุ่งนี้ครับอะไรเอ่ยคนขุดไม่ได้ปลูกคนปลูกไม่ได้ขุด
ต้นไม้ครับผม
พวกเราครับ ได้ปลูกได้ปลูก
เก่งเพราะว่าโอ้โห ไวมากเลยอ่ะ
ครับนู่นครับหญิงเหล็กของเราครับคนเดียวของเราครับ โอ้ย ครับครับไม่ให้มาก็ไม่ยอมครับนางจะมาครับ ดีมากครับมาแล้วทำงานแข็งแรงครับนี่
เฮ้ยอย่าไปพูดดิเดี๋ยวเขารู้
ครับเราจะไม่พูดถึงที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับ
เราลืมมันไปแล้ว
เราลืมไปแล้วครับ เราลืมไปแล้วครับ เป็นฮาของเรา
ทางนู้นก่อน
ตอนนี้ต้องหยุดก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวขุดหลุมเกิน ไม่มีต้นไม้ กำลังรอคุณเชนครับ รอคุณเชนเอาต้นไม้ใส่ในหลุมรอปลูกพรุ่งนี้
อะไร ครูครับ
ครับ
ขอรูปนิ่งหน่อยครับครู
ฮะ
รูปนิ่งรูปนิ่ง
ได้ อ๋อภาพนิ่งเหรอได้ครับ
วิดีโอเป็นอะไรที่บรรยายเรื่องราวได้ดีมาก
ใช่ ขนาดช่องครูไม่มีคำบรรยายเลยคนยังดู
เหลือ5 ต้น
เฮ้ยกี่หลุมวะ
ห้าหลุมห้าต้น
อีก5 หลุมไปเมาแล้วเนี่ย คนละหลุม ขอ3 หลุม ตรงนี้หลุมเนอะ
ขุด ไออ๋อไอเชนมันขอขุดเหรอหรือขอเหลือ3 หลุม
มาพอดี
พอดีพอดี
เรียบร้อย
มือกูแดงหมดแล้วเหี้ย
โอเคเฮ้ยเสร็จเร็วกว่าปกตินะ
เอาครูครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ
ใช่ว่ะ
นี่
ปีที่แล้วที่อะไรวะที่ไอ้วัดงวดที่แล้วทุกหนูยังไม่มาเนาะ ทำให้มีคนไปช่วยครูแค่2 คนอ่ะไม่มีใครจิตอาสาเลย
หมดแล้ว
คนละไม้คนละมือแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ
ทำนี้เร็วใช่ได้
มึงกล้าพูดคนละไม้คนละมือ
เออ เฮ้ยเยอะมาแล้ว วิดีโอนะวิดีโอ หยุดเมื่อไหร่บอก
BKP BKP
เย้ ให้ปล่อยแสงเหรอปล่อยแล้ว โอเค thank you ไป แล้วเราก็ขุดหลุมรอปลูกวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทางวัดเขาพนมรังสีหรือวัดเขาชีนะครับ ที่ให้เรามาปลูก นะครับ
ไอเสียมเราเสียมยาวเสียม
โอเคนะครับ เย้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย คลิปนี้จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย